ขอแรงแห่งพระไตรรัตน์ เปิดทางเงินทองให้ไหลมา ดังสายน้ำเทวา ขอนอบน้อมบูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระแม่ลักษณีเทวีแห่งโชคลาภ พระแม่ธรณีผู้ให้ชีวิตมั่นคง พระแม่คงคาผู้ให้ทรัพย์ไหลมาไม่ขาดสาย พระพรหมผู้ลิขิตโชคชะตา พระอินทร์ผู้ดลบันดาลลาภอำนาจ ขุนคลังมหาลาภ ท้าวเวสสุวรรณมหาเศรษฐี โปรดเมตตาเปิดประตูทรัพย์ เปิดทางรวย เปิดทางดี ให้กิจการการค้า งานที่ทำ งานที่หวังสำเร็จดังใจ ขอให้เงินมามิหาย ทองมามิคลาย มีโชคไหลมาทุกทิศทาง ทรัพย์สินล้นพ้นประมาณ กระเป๋าไม่รั่ว รายจ่ายไม่บาน รายรับทะยานขึ้นเรื่อยๆ คนทั้งหลายหลงใหลเอ็นดู ช่วยเหลือสนับสนุนค้าขายคล่อง ลูกค้าแน่นร้านซื้อซ้ำไม่หนีไปไหน เงินสดเงินโอนไหลมาเต็มบัญชี บุญเก่าหนุนเสริมบุญใหม่เร่งผลทวีคูณ พลังแห่งจักรวาลส่งทรัพย์มาสู่ฉันโดยพลัน เงินไม่ขาดมือ โชคไม่ขาดสาย มีแต่กำไร มีแต่คนเมตตา ขอให้ทรัพย์มาแบบง่ายดาย แอไม่ไขว่คว้าก็มีเข้ามาเอง บุญที่เคยสร้างมาในอดีตกาล ขอจงรวมพลังกลั่นเป็นทรัพย์เป็นโชคไหลเข้ามาเป็นบ้าน เป็นที่ดิน เป็นรถยนต์ เป็นทอง เป็นกำไร เป็นรายได้ไหลเข้ามาไม่รู้จบ ขอให้เสน่ห์แห่งฉันเปล่งปลั่งดังจันทร์ จิตฉันดังแม่เหล็กดึงดูดความมั่งมี คำพูดของฉันดังมนต์สะกดจิตใจผู้ฟัง ขอให้ทุกคำเจรจาคือเงินตราที่หลั่งมา ขอให้ทรัพย์ไหลมาเทมา ขอความมั่งคั่งจงประจักษ์ ขอให้หนี้สินหมดสิ้น ขอให้ทรัพย์สินเพิ่มพูน ขอให้ใจสงบแต่เงินเข้าตลอดเวลา ขอให้ทุกประตูที่เคยปิดจงเปิดกว้าง ขอให้โชคใหญ่ลาภโต ความสำเร็จแบบไม่ทันตั้งตัวจงประกาศโชคปรากฏแก่ฉันและครอบครัว ขออำนาจแห่งฟ้าดินเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยขับไล่พลังร้าย นำแต่พลังดี โชคดี เงินดี คนดีมาสู่ชีวิตฉัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากทำใดเคยกันทรัพย์ ขอให้กรรมนั้นจงหาย ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จทุกประการโดยเร็ววัน ขอแรงแห่งพระไตรรัตน์เปิดทางเงินทองให้ไหลมา ดังสายน้ำเทวา ขอนอบน้อมบูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระแม่ลักษณีเทวีแห่งโชคลาภ พระแม่ธรณีผู้ให้ชีวิตมั่นคง พระแม่คงคาผู้ให้ทรัพย์ไหลมาไม่ขาดสาย พระพรหมผู้ลิขิตโชคชะตา พระอินทร์ผู้ดลบันดาลลาภอำนาจ ขุนคลังมหาลาภ ท้าวเวสสุวรรณมหาเศรษฐี โปรดเมตตาเปิดประตูทรัพย์ เปิดทางรวย เปิดทางดี ให้กิจการ การค้า งานที่ทำ งานที่หวังสำเร็จดังใจ ขอให้เงินมามิหาย ทองมามิคลาย มีโชคไหลมาทุกทิศทาง ทรัพย์สินล้นพ้นประมาณ กระเป๋าไม่รั่ว รายจ่ายไม่บาน รายรับทะยานขึ้นเรื่อยๆ คนทั้งหลายหลงใหลเอ็นดู ช่วยเหลือสนับสนุนค้าขายคล่อง ลูกค้าแน่นร้านซื้อซ้ำไม่หนีไปไหน เงินสดเงินโอนไหลมาเต็มบัญชี บุญเก่าหนุนเสริมบุญใหม่เร่งผลทวีคูณ พลังแห่งจักรวาลส่งทรัพย์มาสู่ฉันโดยพลัน เงินไม่ขาดมือ โชคไม่ขาดสาย มีแต่กำไร มีแต่คนเมตตา ขอให้ทรัพย์มาแบบง่ายดาย แอไม่ไขว่คว้าก็มีเข้ามาเอง บุญที่เคยสร้างมาในอดีตกาล ขอจงรวมพลังกลั่นเป็นทรัพย์เป็นโชคไหลเข้ามาเป็นบ้าน เป็นที่ดิน เป็นรถยนต์ เป็นทอง เป็นกำไร เป็นรายได้ไหลเข้ามาไม่รู้จบ ขอให้เสน่ห์แห่งฉันเปล่งปลั่งดังจันทร์ จิตฉันดังแม่เหล็กดึงดูดความมั่งมี คำพูดของฉันดังมนต์สะกดจิตใจผู้ฟัง ขอให้ทุกคำเจรจาคือเงินตราที่หลั่งมา ขอให้ทรัพย์ไหลมาเทมา ขอความมั่งคั่งจงประจักษ์ ขอให้หนี้สินหมดสิ้น ขอให้ทรัพย์สินเพิ่มพูน ขอให้ใจสงบแต่เงินเข้าตลอดเวลา ขอให้ทุกประตูที่เคยปิดจงเปิดกว้าง ขอให้โชคใหญ่ลาภโตความสำเร็จแบบไม่ทันตั้งตัวจงประกาศโชคปรากฏแก่ฉันและครอบครัว ขออำนาจแห่งฟ้าดินเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยขับไล่พลังร้ายนำแต่พลังดีโชคดีเงินดีคนดีมาสู่ชีวิตฉัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากทำใดเคยกันทรัพย์ ขอให้กรรมนั้นจงหาย ขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จทุกประการโดยเร็ววัน